เจอแล้วค่ะ
วันนี้
อืม
เราก็จะ มา คุยกันเรื่อง พลังงานควอนตัมนะ พลังงาน ศักดิ์สิทธิ์นะ พลังงาน คือเป็นพลังงานที่ อยู่ในจักรวาลเรานี่แหละ ก็เป็นพลังงาน อีกมิติหนึ่ง มาซ่อมแซม แล้วก็ เอามา ทำให้ ระบบ ของร่างกาย ของเราสมดุล ตั้งแต่ระดับที่เล็กที่สุด อนุภาคเล็กๆ DNA เซลล์ เนื้อเยื่อ อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา สามารถที่จะ บำบัด ใช้คำว่าบำบัดนะ บำบัด ซ่อมแซม ในระดับของพลังงานได้ คือซ่อมแซมในส่วนของพลังงาน เป็นส่วนของพลังงาน ซึ่งส่วนของพลังงานนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญ แล้วถ้าผสมผสานกับ จิตของเราด้วย ซึ่งจิตของเราทั้งหลายก็จะ ส่วนใหญ่ก็ เป็นกุศล เป็นกุศลจิต แล้วก็อัตราลดน้อยลง เป็นพลังงานที่ ทุกคนต้องเข้าใจ พลังงานอันนี้โดยเฉพาะที่ คนที่เป็นตัวแทนนะ ก็จะต้องเข้าใจอันนี้ก็ต้อง ขอเดี๋ยวเราต้องมาติวกันสัก เป็นวันครึ่งวันเลยแหละ ครึ่งวันหรือวันหนึ่ง เพื่อติวให้เข้าใจเรื่องของพลังงานตัวนี้ เข้าใจเรื่องของมิติต่างๆเข้าใจในระบบของ DNA RNA ระบบไมโครโซม แล้วก็ เรื่องของขันธ์ห้า อนัตตาไตรลักษณ์นี่พวกเราก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะเรื่องของสุญญตา เรื่องของกระแสพลังงานตรงนี้นะมันเป็นคลื่นพลังงาน ที่เอามาซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอ ในร่างกายเราเนี่ย